กล้าทำก็กล้าซื้อ HYTE X50 เคสในรูปแบบเหมือนยานอวกาศในดราก้อนบอลไหม <laughs> เป็นเคสสไตล์แบบเรโทรผสม modern ผสม futuristic sci-fi ทรงนี้แน่นอนไม่มีใครกล้าทำยกเว้นแบรนด์ HYTE ครับ แบรนด์ชื่อดังจากสหรัฐอเมริกานั่นเอง ในที่สุดก็ได้มาสัมผัสได้มาลองรีวิวกันแล้วสำหรับเคสตัวนี้มีชื่อว่า HYTE X50 มีทั้งหมด 8 แบบ และมีทั้งหมด 6 สีให้เลือกกัน ประกอบไปด้วยสีอย่าง Pitch Black นะครับที่มาในรูปแบบทั้งแอร์และแบบธรรมดา สีแบบ Snow White ในรูปแบบแอร์และธรรมดา รวมถึงมีสี Matcha Milk มีสี Wild Cherry มีสี Strawberry Milk และ Taro Milk นะครับ แต่ละสีคือจี๊ดทั้งนั้นเลย แต่วันนี้เราเลือกเอาสี basic มาให้ได้ดูกันก็คือสี Snow White Snow White นี่ต้องมาพร้อมกับคนแคระทั้ง 7 แล้วไหม <laughs> นะฮะดีไซน์ของเคสความแตกต่างของตัวนี้เทียบกับรุ่นอื่นๆ เขาจะไม่มีเหลี่ยมเลยสำหรับตัวเคสช่วงนี้โลกมันกลมหรือสังคมมันเหลี่ยมไม่ใช่นะฮะ <laughs> ปัจจุบันนี้อะไรอะไรมันก็เหลี่ยมไปหมดแต่เคสตัวนี้ฮะสังเกตที่แต่ละ corner แต่ละมุมมนโค้งมนโค้งหมดเลยเนี่ยอย่างข้างบนหูรูปไลท์มาแหมมันอวบอิ่มดีจังเลย <laughs> นะครับคือมันโค้งมันมนไปหมดเลยนะตัดความเหลี่ยมๆที่เราบางทีเราไปสัมผัสโอ๊ยทิ่มมือหนังถลอกกันบาดเจ็บตัวนี้ทำออกมาได้ดีไซน์แปลกและแตกต่างมากๆรวมไปถึงกระจกข้างก็เป็นกระจกในรูปแบบโค้งไม่ใช่แค่โค้งตัดขอบนะแต่โค้งเป็น panoramic มาถึงแบบนี้กันเลยฮะจากด้านบนกันเลยซึ่งบอกเลยว่าทำยากมากๆแต่ HYTE เขาทำได้โดยเฉพาะกับฝาหน้าทุกคนเห็นฝาหน้าตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นฝาหน้าโค้งสี่มุมตรงนี้แล้วก็เป็นตัว mesh ซึ่งฝาหน้าตรงนี้ครับต้องบอกว่าก่อนจะขึ้นรูปแบบนี้ได้ HYTE เขาหาวิธีทำนานมากๆผมทำไมถึงรู้ไปงาน Computex มาแล้วเขาเอาตัวอย่างตัวแบบมาให้ดูนะครับว่าในการปั๊มฝาหน้าเนี่ยใช้วัสดุต่างๆที่ผสมทั้งนิกเกิลผสมทองแดงผสมเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยผ่านมาหลายรูปแบบจนกลายมาเป็นแบบนี้ได้นะครับโอ้โหต้องยอมรับความพยายามจริงๆแล้วก็ออกมาได้ในรูปแบบที่ดีไซน์ล้ำมากๆนะครับนอกเหนือจากนี้ฝาหน้าเองก็จะเป็นรูพรุนนะถ้าสังเกตดูจะเห็นมองถึงด้านในเลยใช่ไหมครับเจาะรูพรุนเอาไว้เยอะมากๆแล้วก็ใส่พัดลมด้านหน้า3ตัวพัดลมด้านข้าง3ตัวและพัดลมด้านล่างครับ3ตัวด้วยกันด้านล่างก็จะใส่พัดลมเพื่อเอาลมดึงขึ้นจากฐานได้ด้วยโอ้อันนี้ดีจริงๆแล้วก็ความแตกต่างที่เราไม่ได้เห็นมานานในเคสยุคปัจจุบันก็คือการใส่ power supply ด้านบนผมมองว่าเป็นทั้งข้อดีและมองทั้งเป็นข้อเสียเหมือนกันบางคนถ้าชอบคือชอบเลยบางคนถ้าไม่ชอบมันจะเหมือนกับเคสในยุคโบราณนิดนึงที่เอา power supply ไว้ด้านบนโดยส่วนตัวผมมองว่าเป็นอะไรที่แปลกดีนะครับแต่ก็ต้องหาฮาร์ดแวร์ให้มันเหมาะสมทำไมถึงบอกแบบนั้นผมใส่ power supply อย่างตัวนี้พอมองจากมุมเสยเนี่ยจะเห็นว่า power supply มันเล็กมันสั้นมันไม่พอดีกับรูวงกลมนะครับถ้ามองพวกคนที่ต้องการความเป๊ะมันก็จะขัดใจนิดนึง แต่ด้วยความที่บางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งอยู่ข้างบนโต๊ะเสมอไปหรือตั้งสูงตั้งบนพื้นก็พอก้อมแก่มกันได้นะครับ ส่วนเมนบอร์ดเขาจะรองรับเมนบอร์ดในรูปแบบ EATX ATX Micro ATX และ ITX การ์ดจอนี้ใส่ยาวๆเต็มๆได้เลย ทีแรกมาคิดว่าเคสเล็กนะ แต่เอาจริงๆเคสใหญ่กว่าที่คิดเยอะเลย จุฮาร์ดแวร์ได้อย่างจุกๆ การ์ดจอนี้ได้ถึง 430 มิลลิเมตรแล้วก็ cooling ที่เป็น Air Cooler นะครับหรือทิ้งลมได้ 170 มิลลิเมตรด้วยกันกระจกหนา 4 มิลนะครับวิธีการแกะเดี๋ยวเราแกะให้ดูกันแต่ก่อนอื่นพาไปดูเมื่อกี้ดูด้านข้างด้านหน้าไปแล้วเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้เป็นอะไรที่ไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่กับดีไซน์แบบนี้ แต่เขาทำมาได้ผมรู้สึกย้อนวัยไปเลย อารมณ์เหมือนอะไรรู้ไหมฮะถ้าเป็นบ้านเราแบบไทยๆบานเกล็ดเอาที่หมุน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 เหมือนสมัยผมเด็กๆอ่ะอยู่บ้านทาวน์เฮาส์แล้วก็จะมีบานเกล็ดเนี่ยหมุนหมุนหมุนเปิดปิดเปิดปิดนะครับเป็นหน้าต่างได้ อันนี้เสียดายถ้ามีที่หมุนหมุนมานี่ชัดเลย <laughs> ก็จะเป็นช่องลม Airflow นะครับโดยการปรับประยุกต์จากตัวเหล็กที่เขาตัดออกมาเนี่ยใช้เครื่อง CNC เนี่ยเห็นไหมฮะว่าเขาบิดมาปุ๊บทำให้ลมมัน flow ขึ้นด้านบนนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าคุณใส่พัดลมเป่าลมร้อนออกทางด้านหลังเนี่ยลมมันจะเฉียงขึ้นเฉียงทะแยงประมาณสัก 30-45 องศาแบบนี้นะครับไม่ได้กดลงนะกดขึ้นนะดังนั้นความร้อนมันจะขึ้นด้านบนนะครับทั้งฝั่งตรงนี้ทั้งฝั่งตรงนี้เลย แล้วก็รวมถึงแผงนะครับ panel ตรงนี้ก็คือ expansion slot มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 ช่องนะครับก็จะขึ้นลมด้านบนหมดเลยฝาตรงนี้ในส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่ร้อยสายต่างๆเผื่อเอาเป็นสายพวกเคเบิลนะครับพวกเนี่ยที่ต่อจาก AC มาแล้วก็ใช้ตีนตุ๊กแกสีขาวพันด้านนี้จะมีโลโก้ที่เป็นโลโก้ HYTE นะครับสีทองสวยงามอยู่ด้านนี้แล้วก็ด้านบนจะเป็นตัว power supply ที่ยึดกันในแบบปกติ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น mesh เช่นกันนะครับต้องเรียกว่าเป็นฝาข้างอีกฝั่งหนึ่งในรูปแบบ Air หรือว่าเจาะ mesh ทะลุมาเลยนะครับระบายอากาศได้แน่นอนดีมากๆนะครับซึ่งถ้าคุณใช้อีกข้างหนึ่งเป็นรูปแบบของรุ่น Air X50 Air ฝาข้างก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน และวิธีการแกะฝาข้างหรือเปิดฝาข้างไม่ยากนะครับแต่ก่อนที่จะเปิดฝาข้างมาดูด้านบนกันสักนิดนึงก่อน เราต้องพาไปสำรวจกันให้ครบทุกมิติ ด้านบนคุณก็จะเห็นพอร์ตต่างๆ มากันครบเลย มี USB นะครับ3พอร์ตด้วยกันประกอบไปด้วย USB 3.2 Gen 2 นะครับอยู่ด้านนี้ 10 กิกะบิตแล้วก็ USB Type A 3.0 2 พอร์ต มี Audio Combo นะครับปุ่ม power เปิดปิดด้านนี้ รวมถึงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านนี้จะเป็นฐานขาตั้งนะครับฐานเขาจะมี 2 แบบก็คือฐานด้านนี้นะครับจะเป็นฐานที่เป็นขารูปตัว U กับขาที่เป็นคล้ายๆขาตั้งลำโพงนะครับซึ่งผมแปลกใจนิดนึงว่าฐานที่เขาให้มานั้นเป็นพลาสติกฮะในความคิดของผมตอนแรกนึกว่าจะเป็นเหล็กทำขึ้นรูปมาอันนี้เป็นพลาสติกนะครับแต่ก็เชื่อได้ว่าแบรนด์ HYTE ยังไงก็ทำของที่มีคุณภาพสูงมาอยู่แล้วแหละ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น fan filter เหมือนเครื่องเราใส่ถุงมือเข้าไป แล้วก็เป็นเครื่องข้างในที่มีมนุษย์อวกาศอยู่นะแล้วก็ฉีดเซรุ่มต่างๆเหมือนหนังเลยนะอันนี้ก็จะเป็นใส่พัดลมได้ แล้วก็ rack ตรงนี้สามารถถอดได้นะครับจากด้านในเวลาปิดก็ แบบนี้นะครับเรามาเปิดฝาดูกันเริ่มจากฝากระจกด้านข้างวิธีการที่จะถอดฝากระจกก็คือต้องดันขึ้นมาก่อน ออกแรงนิดนึงนะครับแล้วก็ดึงออกมาจากตัวเคสนะดันขึ้นดึงเข้าหาตัวแบบนี้นี่คือตัวฝา ฝานี่คือกระจกนะครับ4มิลลิเมตรกระจกใสๆ4มิลลิเมตรเลยนะครับแล้วก็ด้านในก็จะมีพวก frame ที่เอาไว้ใช้ล็อกกับตัวเคสต่างๆเป็นสลักยึดในมุมต่างๆนะครับแล้วก็ด้านหลังเช่นกันนะครับเราก็ดึงขึ้น แล้วก็ดันออกแรกๆอาจจะไม่คล่องแต่พอดึงเข้าดึงออกบ่อยๆก็จะเหมือนผมนี่เองที่ค่อนข้างคล่องมือแล้วส่วนเคสนะครับกลับมาดูกันตัวเคสเมื่อเปิดฝาข้างกระจกออกมาแล้วนะฮะด้านหน้าเองก็สามารถที่จะถอดได้นะดึงตรงๆได้เลย นี่คือโลหะทั้งชิ้นเวลาที่เราทำกับข้าวนะฮะอยากจะสะเด็ดน้ำมันไม่ใช่แม่ใช้ตัวนี้ไม่ใช่ตะแกรงนะบอกได้เลยว่าโลหะชิ้นนี้หนามากนะครับแล้วเป็นโลหะทั้งชิ้นไม่ใช่พลาสติกง่อยๆแล้วก็เอามาใส่ตัวยึดนะโลหะจริงๆนะ โอ้โหสุดจริงแล้วก็บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นที่ยึดของตัวพัดลมนะครับด้านหน้าก็360มิลลิเมตรสำหรับชุดน้ำหรือพัดลม3ตัว120มิลลิเมตร3ตัวได้บริเวณด้านข้างครับก็จะใส่ตัวพัดลม120มิลลิเมตร3ตัวหรือหม้อน้ำ360มิลลิเมตรได้ด้านล่างก็เช่นกันที่เราโชว์กันไปสามารถใส่ตัวพัดลม360มิลลิเมตรหรือ120มิลลิเมตร3ตัวได้ด้านหลังครับด้านนี้ก็จะใส่ตัว120มิลลิเมตรได้1ตัวเช่นกันเมนบอร์ดที่เราใส่อยู่ตอนนี้เป็น Live Mixer นะครับในรุ่น Live Mixer B850 นะครับแล้วก็พอดีเลยเต็มๆถ้าคุณใส่ X10 ATX ผมเชื่อว่ามันก็จะเลยออกไปอีกนิดหนึ่งแต่แนะนำว่าควรจะต้องใช้เมนบอร์ดสีขาวจะสวยกว่านะพอเป็นสีดำแล้วมันดูขัดนิดนึงนะแต่พื้นที่ที่เห็นชัดเจนเลยว่าการ์ดจอใส่ได้ยาวๆแบบนี้รวมถึงบริเวณด้านบนนะครับที่เก็บสายต่างๆก็ทำออกมาได้ดีแล้วก็บริเวณในตรงนี้เนี่ยที่ผมเอามือสอดมาเนี่ยตรงนี้เป็นยางนะครับเป็นยางไม่ใช่เป็นพลาสติกนะเป็นยางซิลิโคนมีช่องเก็บสายต่างๆเพียบเลยเดี๋ยวให้ดูด้านนี้ดีกว่าบริเวณด้านหลังของตัวเคสเนี่ยซิลิโคนซิลิโคนซิลิโคนทั้งนั้นเลยนะดังนั้นเราร้อยเก็บสายได้สะดวกเลยแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบซิลิโคนที่มีแผ่นมากันอะไรนะเป็นช่องซิลิโคนไกด์ทิศทางรวมถึงด้านหลังเองก็จะมีชุดอุปกรณ์มาให้นะครับชุดนี้เป็นชุดอุปกรณ์สกรูน็อตต่างๆชอบมากตรงที่ว่าแยกมาเลยนะฮะว่ามีอะไรมาให้ cable tie น่าสนใจมากให้มาเป็นสีดำ cable tie สีดำเว้ยแปลกใจหน่อยนิดนึงน่าเป็นสีขาวมาให้แล้วก็จะมีเป็น power supply screw นะครับก็คือน็อตยึดหรือสกรูยึด power supply นะฮะสีดำอันนี้ล่ะ motherboard 3.5 hard disk drive แล้วก็กลุ่มของ 2.5 SSD หรือ 2.5 นิ้วสำหรับตัว SSD นะครับนอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกไหมฝั่งที่รัดตัวกล่องอุปกรณ์ตัวนี้นะฮะฝั่งนี้จะเป็นที่อยู่ของตัวยึดฮาร์ดดิสก์แบบ 3.5 นิ้วถามว่ายึดยังไงก็คือเอามาแปะ ตรงนี้ แล้วก็ใส่กลับที่เดิม SSD 2.5 นิ้วล่ะใส่ยังไงก็ใส่ด้านนี้แล้วก็แปะเหมือนเดิมนี่เลยครับช่องนี้ พอใส่พวกฮาร์ดดิสก์ใส่พวก SSD เสร็จก็เอามาใส่ช่องนี้ได้เลย การเก็บสายถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในการเก็บสายค่อนข้างลึกเนี่ย2ข้อนิ้วกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหแล้วก็ช่องข้างบนเนี่ยสำหรับ power supply เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีพื้นที่เหลือเฟือนะสำหรับใส่ power supply ไซส์ยาวๆ ใหญ่ ๆ ได้หมดเลย แล้วก็ช่องเก็บสายจะเยอะมากนะอย่างอันนี้ก็เป็นการเก็บสายแบบคร่าวๆ ให้ดูก็จะเก็บสายด้านหลังเขาจะมีเทปตีนตุ๊กแกที่เป็นโลโก้ HYTE มาให้ทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นโอ้โหการเก็บสายนี่ดีเยี่ยมเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยใส่ชุดน้ำ3ตอนได้สบายๆมีสีให้เลือกถึง 6 สีวัสดุที่ผมสัมผัสมานะผมยังไม่ได้รู้สึกว่าผมสัมผัสอะไรที่มันเป็นเหลี่ยมแล้วมันรู้สึกระคายนิ้วเลยคือเขาเก็บงานมาได้ค่อนข้างจะเรียกว่าค่อนข้างไหมเรียกว่าดีเลยแล้วกันนะอย่าใช้คำว่าค่อนข้างเลยเรียกว่างานดีจริงๆนะกับเคสราคาเริ่มต้นนะอยู่ที่ 3,990 ในตัวที่เป็นแอร์นะครับมีสีขาวสีดำให้เลือกแล้วก็ในตัวที่เป็นสีต่างๆในรูปแบบกระจกจะอยู่ที่ 4,790 โดยประมาณนะครับอันนี้คือใส่ฝาหน้าไปอลังการมากเรื่องของการระบายความร้อนเท่าที่ดูคือแหมเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ concern หรือกังวลเรื่องการระบายความร้อนนะเก็บสายดีวัสดุดีแล้วก็การประกอบกับที่เดิมล่ะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไล่ให้ดูกันตั้งแต่กระจกตรงนี้เลยถามว่าถ้าเราลื้อมาเนี่ยมันไม่ได้ขันน็อตแล้วใช่ไหมพี่ใช่ครับมันไม่ได้ขันน็อตแล้วคุณก็จะต้องเอากระจกมาแนบก่อนแล้วมันจะมีตัวสลักตรงนี้ที่ผมชี้อยู่ดำๆเนี่ย นี่ตรงนี้นี่นะฮะเอาให้มันเข้าร่องตรงนี้มันจะมีร่องที่รับอยู่เนี่ย2จุดก็คือวางลงไปแบบนี้แนบลงไป ให้มันพอดีใช่ไหมเสร็จปั๊บปล่อยลงมาเลยแค่นี้มันก็จะเข้าล็อกแล้วอ่ะให้ดูอีกทีนะนี่ใช่ไหมใส่ลงไปแนบให้มันเข้าล็อกนะครับเนี่ยพอมันแนบพอดีแล้วปล่อยเลยมันก็จะใช้น้ำหนักแรงโน้มถ่วงของกระจกเนี่ยดันให้มันเข้าล็อกนั่นเองแต่เวลาคุณเอาเคสไปซ่อมคุณอย่าเผลออย่างนี้นะยกเคสอย่างนี้โคตรเสี่ยงเอาตรงโคตรเสี่ยงหน้าหลังก็เสี่ยงเพราะอะไรรู้ไหมฝาหน้าเนี่ยดึงนิดนึงก็หลุดแล้วนะครับ ใช้แรงอาจจะไม่ได้น้อยหรอกแต่ก็มีความเสี่ยงอยู่ถ้าคุณจะอุ้มเคสนี้ไปคุณต้องอุ้มจากฐานหรือว่าจากขาจับมันจะดีกว่านะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับตัวนี้ก็จะคล้ายกันอันนี้ผมใส่แบบไม่มองเลยนะ นี่ เข้าล็อกเรียบร้อยแล้วก็ แค่นี้จบแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเคสที่สวยจริงๆเด่นจริงๆในเรื่องของการดีไซน์ของตัวเคสนะครับทำออกมาได้เป็นมิติใหม่ของเคสที่หลายๆคนเบื่อเคสเหลี่ยมๆกันแล้วหรือเปล่าลองมาดูตัวนี้เป็นทางเลือกก็แล้วกันที่สำคัญราคายังอยู่ในเกณฑ์ที่พอจับต้องได้เนาะอยู่ในช่วงประมาณ 4,000 ไม่เกิน 5,000 นะครับมีสีหลากหลายให้เลือกกันเลยสีแดงก็สวยนะครับสี basic อย่างสีขาวก็แจ่มสีอย่าง Taro Milk ก็แจ่มเช่นกันนี่ก็คือตัวเคส HYTE X50 นะครับเดี๋ยวผมจะมีประกอบชุดน้ำลงไปในเครื่องนี้ด้วยเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูกันว่าตอนใส่ชุดน้ำเสร็จแล้วหน้าตามันจะออกมาแจ่มกว่านี้อีกหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมีประกอบชุดน้ำลงไปด้วยนะครับเดี๋ยวลองประกอบเสร็จแล้วเอามาให้ดูกันว่าพอมันครบองค์ประกอบแล้วมันจะสวยแจ่มแค่ไหนอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ HYTE X50 สำหรับมุมมองผมเป็นอีกหนึ่งเคสที่แปลกตาดีไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนสีแจ่มๆจี๊ดๆราคาจับต้องง่ายนะครับประกันเคส4 ปีเต็มอีกด้วยแต่ก็จะมีบางสิ่งที่คุณควรระวังก็คือเวลายกเครื่องไปอย่าเผลอนะจับตรงกระจกแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็เวลายกเครื่องไป อย่าไปจับข้างหน้านะ เรียบร้อยนะจ๊ะ จับตรงฐานมันดีกว่า ที่มันจะมีหูจับตรงนี้ยกไปสะดวกกว่า แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเคสที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึง ใครที่สนใจนะครับ ก็กดได้เลยในตะกร้านะครับ เดี๋ยวผมมีลิงก์เอาไว้ให้นะอ่ะวันนี้ฝากไว้สำหรับ HYTE X50 ครับผม